สวัสดีสวัสดีครับผม Hello everyone Welcome to Vientiane Capital at night time กะสวัสดีพี่น้องเนาะกะยินดีต้อนรับทุกคนเนาะเข้าสู่นครหลวงเงันอ่ายามค่ําคืนเนาะ อากาศกับฮ้อนแดงนั่นมันสวยทีนี้อากาศกับ,ยยกบ,ากากบเย็นลงนหนึ่งก็เลยก็เลยใส่กีฬรทีทฟฟฟามาละแล้วก็ทำคลิปพห่นนองเบิ่งเนาะเพราะว่าขา้ขาขับเจเห็นทุง้งทุ้งของออกลุ่มเอเชียนเาเนาะ,ะมีหลายประเทศเนาะ กับซ <C oughs> ีบเอหรือสิบสามประเทศนะครับเจ้าบุญจื้อบบขอโอทษพี่น้องเด้อ <c oughs> อ่าตุ้มเซียนเนาะกับู้ไรจื้อกับให้ขมันมาได้พี่น,อ <c oughs> ออน้องเด้ออ่าอ่าควรถไปเิ่วหนก่งตอนนะพี่น้องเนาะอากาศก็เริ่มเย็นมาหน่อยนึงเนาะทีนี้ก็เวลาแปดโมงแปดโมงไปนล้ยนึงเนาะกลางคืน ตัวนี้ทานกระซื่อว่ายุไสเนะาะพยายามขับเจ้าสิบวิญญาณอย่างไรเนาะเพราะว่าเฮ็ดไหลคลิปแล้วเนาะเฮ็ดไหลคลิปแล้วกประมาณนี้พี่น้องเด้ออ่า,อาไปกันต่ออันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งน,นะพี่น้องมุมหนึ่งของเมืองไซสิทธาเนาะ ทานเกษตรุงเนาะเมนสถานีแห่งใดเนาะก็ให้คลิปนี้เนาะให้พูบเนาะบรรยายเนาะหรือว่าภาพบรรยายเนาะใครเนาะเพื่อฮิตเหมือนกันเต้นๆหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เขตเมืองสาชถาแล้วพี่น้องเดอ้อเดี๋ยวน,น,นี้ก็ได้เนาะนี้เป็นห้านอาหารญี่ปุ่น้ะพี่น้องเด้อเจแปนรีสอร์ท Or Japanese restaurant like a no advertisings uh, poster this is a uh, Texas chicken DQ. you see uh, this uh store or restaurant in United States uh, like u uh, Texas chicken you will see in the Texas state and DQ also they have everywhere at the u n i t e d States นะพี่น้องเนาะกะ Texas เนาะอ่า chicken กะกะ Texas เนาะกะ DQ กะมีอยู่อ่าประเทศสหรัฐอเมริกาหลายเนาะอานนี้เนาะ

ของกินซุกคำลาเนะาะตลาดของกินซุปทานสามารถมาซื้อแล้วก็ทุกประเภทเลยเนะาะอาหารเล้าอาหารสากลเนานะแล้วก็าทานสามารถรับทานได้เลย,เลยประมาณนี้นะใคะะรนคนนนเน,นา,าเเนนนะตลาดกลางคนืนอาหารซุปตัวนี้ก็เป็นกาแฟอเมซอนเนาะตัวนี้ที่จะคาเฟ่เมซอนชอป อันนี้ก็เป็นเนาะห้างกาแฟันาดเนาะกาแฟอเมซอนประมาณนี้<อ>แกบอกเคร่าท์ันาน้อยเดี๋ยวนี้ในนครหลวงแข็งเนาะแต่ละบอนมันก็มีบอนอ่ะพระพรเนาะหลังจากเลิกล่าสการเนาะเราทานอาหารข้ามที่นั้นแล้วออกมากินทานกาแฟหรือว่ามารับประทานอา่า เนาะของหวานนี่สิจะมีละอยู่ว่าประเทศลาวเขาเนาะการละลายม่วงต้องก,กระจัดขึ้นมาประมาณนี้กันเลยเน,นาะก็ประมาณนี้คอนเทนเตอร์ก็สซีแยกเนาะสีแย่งกัทานสมเองเนาะตุเรงงามตุเรงปวงามกับพี่สมเองและพี่น้องเดนาว่าคาวจะกเฮ็ดหลายคลิปละอยู่แม่งจันเนาะประมาณนี้ นี้ก็เป็นยามค่ําคืนอ่าคคืนระหว่าง8:30นหรือ9:00นเนาะประมาณนี้พี่น้องงามหลายเงามเห็นทุ่งสวัสดิ์สวยเนาะอของกุมเอเชียเจ้าะ ก็การสัญจรก็ยังมีอยู่พี่น้องเนาะก็เป็นเวลาประมาณอ่า9:00นยังเนาะกการสจรก็ยังมีอยู่อ่า จออนะเป็น right. right. no. ิสสวงแล้วก no. ็เป็นห no. ้างอาหารญี no. ่ปุ no. ่นอีกนึงข้างนนอะรนี่ก็เป็นนครบิกแบงก์เนาะ B I C แบงกกับปเซ็ตองธนาคารเขน่อยเนาะ B I C แบง ธนาคาร BIC ปราณิกา ICBC Bank อ่านี่ก็เป็นธนาคาร ICBC พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปยังยงนอนุิตเอ็กซ์เพรสยา ตอนนั้นเป็นกับบริษัทขนส่งเนาะอนุสิตต่อไปก็เป็น MB Bank Next to uh อนุสิต Express กอจส MB Bank <Yeah. S 1> ตอนนี้นมีอย่างทานเอ้ยอันนี้นก็เป็นพงแฮม a ินเฮอ e r Tea h o e อย่า <Yeah. S 1> นเฮอที Tea ส โฮเทยูโน่ไม่พูดเสียพูดเสียงน่ส์เออ like c h i n e ทูอ่า next to a hotel is a อ่า bank Lau China ธนาคารลาวจีนพี่น้องเนาะประมาณนี้เนาะต่อขึ้อ่อา Hongkong Ginher Tihao นะพี่น้อง ธนาคาร uh, RSB Bank uh, จำกัดผู้เดียว RSB Bank Laos uh, LTD บูยังลาวสแบงกับธนาคารบูยังลาวเนาะประมาณนี้ น,นี่ก็จุดสำคัญบ่อนึงของนครหลวงมิจฉาเนี่เนาะอาน,นุสาวรีเนาะก็ไปแสงสีตามมืนทั้งก็เฮ็ดให้บรรยากาศในนครหลวงมิจฉาก็มีลาสีขึ้นไปน,นะครเนาะจุดนี้ ทานเรื่อเสียงนกเรือเสียงเกียเนาะกระแทกประลาดดีเท่้เนาะกระแทกประลาดดีกับอยู่ที่อยู่เทิงกงไม้ตัวนี้เนาะแล้วเป็นอย่างว่านกเขมามัอยู่อ่ะกงไม้ตัวนี้หลายแท้เนาะนกบอกเลยว่าจักจันทร์นะคอมมันมาได้เท่านั้นเด้อ Welcome to i วียง a n น Capital ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครหลวงวงจนันยินดีต้อนรับเข้าสู่นครหลวงเวียงจนันรธนาคารเวียดติ้นล้าวยินดีต้อนรับเนาะ excel authorized history builder uh, bfl uh, bank bread club Nakan bfl bread group yeah. lao viet bank Rich, of success yeah. uh, วิสาขิตถือหุ้นลาวตัวนั่งนอ้องว้าวธนาคารห่วมพัฒนา JDB Bank or Joy Development Bank ธนาคารมริยันเบอร์หัดสัขาลาวมริยัน Banking เบอร์หาวลาวสบร์เมย์แบง์ Trà sau mò Trà sau tức là may Trà sau tức là cao Trà sau mò old wedding Trà sau mò new wedding. Cụm ngân khán Australia và New Zealand giám cắt Singapore, Australia and New Zealand Banking Group l ิม uh ิต e ์ลาวส์แบ n ก์ธนาคารกสิกรไทยย <Yeah. S 1> ากสิกรไทย uh ไทยแบงก์ บริษัทไฟฟ,ฟ้าน้ำเงื่อนสอกัดบริษัทสซี่บุรีพาวเวอร์จำกัดบริษัทหลวงพะบางพาวเวอร์จำกัดนะ <c oughs> Part of the CK Power Public Company Limited น้ำเงื่อน t Power Company Limited เซี่ยบุรีพาวเว Company Limited หลวงพระบางพาวเวอร Company Limited the y a r e t o g e t h e r ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขานครหลวงวิงจันธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขานครหลวงวิงจันกรุงไทยแบงค์ฟรีบิคโกล LTD เวียนเชียนแบงค์ทำเนียบประธานประเทศ ParisPresidential cần nè lăn sang, ao à, nì lăn sang, ó, oh, lăn sang ev some of the towers at night, they still have a light on, Bằng bang nó không nè, ở, ở này nó không làm quen, còn đang bật phai ở Mina Hotel, a restaurant, coffee, right there, Lycée de Vientiane. United Nations. Tapasat. You hear lah uh, the bird. Can't believe it. Much too many here. In bird no, singing no. We may not hear. Oh, I'm Night Time Small uh, Shopping Shop Beside The Street เป็นท้านน่าๆน้อยๆเนอะยางมีๆพี่น้องมานัง่ง uh, no. uh, เป็นบรรยากาศอันดีๆนึง some clubs still working at night time okay don't forget to like comment and subscribe with bell please อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์ให้คอมเมนต์กดติดตามและกดกระดิ่งในเลคแคนนอนขอขอบใจลุงนาดพี่น้องเด้อ ประมาณนี้น,นะพี่น้องกาฮพี่น้องลองลองดาวเบิ้งเนาะว่ายุใสกา <c oughs> สิคุณหน้าคุณตาพี่น้องว่าขับเจ้าะกาเดเฮตมาหลายคลิปเสร็จแล้วเนาะเอบาซีอับเดลเล่พูบิกอฟอินโดนีเซียสถานทูตสาธารณรัฐ อินโดนีเซียโอ้อินโดนีเซียได้เป็นสาธารณรัฐเดอคอนเดเตอร์ข้าพเจ้าก็หาขอรู้ขอโทษขอเพยสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศสถานเอกอักอัครราชทูไทยสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศสถานเอกอักรราชทูไทยเนาะ Office of Commercial Affairs l o y a n Thai Embassy. Sing Sai Primary School and Secondary School. ครลนทรเนาะโงยนสินไสปถมและมัธยมศึกษาสมบูรแต่ดังเดิมมาแล้วเนาะก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแต่การพัฒนาเนาะสถานที่อยู่บนเก่าโอเค o o d n i น h t everyone. See you next trip. Good luck. ลาทีสวัสดีพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเนาะอ่ะโชคดีเด้อพี่น้องเด้อบายบาย